วิธีสังเกตผู้ชายที่ซื่อสัตย์ถ้าหากสาวๆอยากรู้ว่าผู้ชายที่คุณคบอยู่ เขาซื่อสัตย์กับคุณไหมนะลองสังเกตพฤติกรรมนี้นะคะ ข้อหนึ่ง กลับบ้านตรงเวลา ถ้าเกิดว่าแฟนของคุณกลับบ้านตรงเวลาเสมอนะคะ อย่างเช่นเคยกลับสี่โมงเย็นก็กลับสี่โมงเย็นอาจจะเลทนิดหน่อยก็โทรมาบอกคุณทำแบบนั้นเสมอต้นเสมอปลายไม่เคยออกนอกลู่นอกทาง ออกไปนอกเส้นทางเลย ไม่เคยไม่เคยที่จะแบบส่งข้อความไปไม่ตอบว่าเออทำไมเธอถึงกลับมาบ้านช้าเธออยู่ไหน ไม่เคยกลับบ้านตรงเวลาเสมอต้นเสมอปลายแบบนี้ก็แปลว่าผู้ชายคนนี้เขาซื่อสัตย์กับคุณจริงๆนะคะ เพราะถ้าผู้ชายที่มีลับลมคมในนะคะ เวลาที่เขากลับมาเลทอาจจะ สองสาม ชั่วโมง คุณส่งข้อความไปว่าเออเธออยู่ไหนทำไมเธอถึงกลับช้าหายเงียบไม่ตอบไปเลยค่อยมาตอบเมื่อถึงบ้านว่าเออฉันลืมเปิด notification ฉันปิดเสียงอะไรแบบนี้หาข้ออ้างตลอดเวลาก็แปลว่ามีลับลมคมใน แต่ถ้าหากผู้ชายที่กลับเป๊ะตรงเวลาแบบนี้ เชื่อได้เลยนะคะว่าเขาเป็นคนที่ซื่อสัตย์ค่ะ ข้อสองเขากล้าวางโทรศัพท์ไว้กับคุณนะคะ เวลาที่เขาทำอะไรเนี่ยเขาไม่ห่วงโทรศัพท์ไม่เอาโทรศัพท์ไปด้วย วางไว้กับคุณนี่แหละ วางไว้โต๊ะนี่แหละ แล้วเขาก็ไปทำนั่นทำนี่ โดยที่ไม่แคร์ไม่ห่วงว่าโทรศัพท์ของเขาเนี่ยจะอยู่ยังไง นี่คือผู้ชายที่เขาไม่มีลับลมคมในนะคะ เขาไม่มีอะไรปิดบังซ่อนเร้นคุณอยู่ เขาไม่มีผู้หญิงอื่นนั่นเอง เขาเป็นผู้ชายที่ซื่อสัตย์นั่นเองนะคะ แต่หากว่าผู้ชายที่แบบจะไปไหนมาไหนเอาโทรศัพท์ซ่อนไปด้วยแม้แต่เข้าห้องน้ำก็ซ่อนไว้ซ่อนนู่นซ่อนนี่ไม่ให้แบบ วางไว้ตรงโต๊ะอะไรแบบนี้นะคะ ก็แปลว่าเขาเนี่ยมีลับลมคมในซ่อนอยู่นั่นเองนะคะ ให้สาวๆลองจับสังเกตดูนะคะว่าแฟนของคุณเนี่ยเขามีบางสิ่งบางอย่างซ่อนคุณหรือเปล่าค่ะ ข้อสามนะคะ กอดคุณตลอดมาหยอกคุณมาหอมคุณ ผู้ชายที่เขารักเราเนี่ยก็แปลว่าเขาซื่อสัตย์กับเราใช่ไหมคะเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเนี่ยยังกอดเรายังหอมเรามานัวเนียเรามาบอกรักเรามาหยอกเราเลยจนเรารำคาญอะไรเงี้ยก็แปลว่า เขารักเราจริงๆ เขาไม่มีคนอื่นนะคะ แค่นี้สาวๆก็สามารถรู้เลยนะคะว่าแฟนของคุณเนี่ยเขารักคุณมาก ข้อสี่ มีเวลาให้คุณเสมอนะคะ แฟนที่เขารักเราเขาซื่อสัตย์กับเราเนี่ยเขาจะมีเวลาให้เราเสมอนะคะ อย่างเช่น วันหยุดที่เขาหยุดงานเขาจะพาเราไปทานร้านอาหารที่เราชอบออกไปเที่ยวออกไปเดินเล่นแบ่งเวลาให้เราเสมอ นี่ก็แปลว่าผู้ชายเขาให้ความสำคัญกับเราใช่ไหมคะ แต่หากว่าผู้ชายเนี่ยอ้างนู่นอ้างนี่ว่าเออไม่มีเวลาหรอกต้องทำสิ่งนั้นต้องทำสิ่งนี้นู่นนี่นั่น แล้วคุณจับได้ว่าเขาไปกับเพื่อน หรือว่าเขาไปกับคนอื่นอะไรแบบนี้ นี่คือผู้ชายที่ไม่ซื่อสัตย์นะคะ ผู้ชายที่ซื่อสัตย์นะคะ ดูง่ายมากๆเลยทำกับเราแบบไหนตั้งแต่วันแรก ก็ยังทำแบบนั้นเสมอ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตาม ไม่มีช่วงโปรโมชั่นทำแบบนั้นเสมอต้นเสมอปลาย นี่คือผู้ชายที่ซื่อสัตย์ ถ้าเกิดว่าสาวๆมีผู้ชายแบบนี้นะคะ คุณโชคดีมากๆเลย ไม่จำเป็นจะต้องหน้าตาหล่อ ไม่จำเป็นจะต้องรวยมากมาย คุณจงเก็บรักษาผู้ชายแบบนี้ไว้ให้ดีๆค่ะ